มาครับ ถ้ากำลังมองหา coin ในเกม FIFA World ครับ ก็ติดต่อกันได้ที่เพจ FIFA สิบห้า Thailand Coin ครับ ลิงก์อยู่ด้านล่าง ขอให้ได้ตัวแจ่มๆกันทุกคนเลยนะครับ ถ้ากำลังมองหาโค้ดเกมแท้ราคาถูกต้องร้าน The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผม ตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์ gaming ของแท้ราคาถูก สั่งง่ายสะดวกรวดเร็วทันใจ ร้านไอเดียดี ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผม มาครับ วันนี้มาเก็บแต้มกันต่อครับ จะได้ขึ้นดิวิชั่นสักทีครับ แล้วก็ตอนแรกผมจะไปเล่นเป็นบอลถ้วยครับ จะเปลี่ยนบรรยากาศครับ แต่ว่าทีนี้บอลถ้วยแม่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับเอากดตรงนี้ บอลถ้วยแม่ง มีแต่เป็น single player ครับ แม่งเล่นออนไลน์ไม่ได้ครับ มีเล่นออนไลน์ก็เป็นแต่เนี่ยครับไต่ดิวิชั่นครับ เดี๋ยวมารอดูกันครับว่าคราวนี้ครับจะเป็นยังไงกันบ้าง โอ้โห ตัวค่อนข้างโหดเหมือนกันครับ โหดเลยแหละครับ แต่ว่าทีมผมน่าเอ้ย น่าจะสูสีมั้งครับ เดี๋ยวก็รู้เองครับ เดี๋ยวรู้ครับว่าคราวนี้จะเป็นยังไงครับ ไอ้ขวาบนนี่รู้สึกว่าจะปิดไม่ได้ครับ โอ้โห มาถึงเลี้ยงใส่เลยวะ ใจเย็นๆดิครับ เบาเสียงแป๊บหนึ่งครับ เอ้ยอย่าพึ่ง ไอ้ชิบหายเบาเสียงอยู่ มาครับ โอ้โห ตัดบอลครับ ชิบหายแล้ว อย่าพึ่ง หลุดไปแล้วจริงเอ้ยอย่าจ้า ลื่นไปครับ ตัดบอลได้แล้วครับ ต้องใจเย็นครับ เจอไอ้คนนี้ครับ มา อ้าวกดวิ่งผิดตัวว่าแล้วทำไมอืดๆครับ ส่งมาครับ ไม่ถึง เอายังได้อยู่ครับ แย่แล้วครับ แย่แล้วครับ ชิปหาย โดนเอเดนฮาซายิงเข้าไปแล้วครับ ฮ่าแย่เลย มา ต้องเอาคืนแล้วครับ เดี๋ยวดิ ใจเย็นดิครับ โอ้โหทงติดอีกแล้ว มา ยังได้อยู่ครับ เดบรายครับ ต้องค่อยๆครับ อ้าว กลายเป็นฟรีคิกครับ ระยะนี้นี่เขายิงกันหรือเปล่าวะ เดี๋ยวรู้ครับ จัดยิงไปเลยครับ โอ้โห โคตรไก่ ร้อยเหรอร้อยก็ได้ครับ เอาดูตรงไหนวะหลอดเลิดไป ไปนู่น เขาเซ็ง อ้าว ส่งให้แบบนี้ครับ เซ็งเลย เขาอุตส่าห์พลาดให้ครับ มาดูกันต่อครับ จังหวะนี้มาโคร้อยครับ มาโคร้อยยิงไอ้ไอ้ไอ้ยิงอีกที ยิงอีกที แม่งเอ้ย โอ้ยมันมั่วไปหมดครับ เซ็งเลย เมื่อกี้จะบอกว่าอะไรวะแม่งยิงไปติดเลวานดอฟกี้ครับ เดี๋ยวดิครับ จะออกมาทักษะอะไรครับโอ้โหลั่นครับ บอลลั่นไปหน่อยครับเอ้ามงมงแบบนี้ครับ ล็อบเบนอ้าวได้ลูกเตะมุมไปเลยครับได้ corner ครับ จังหวะนี้ใครวะฟิลิปลามเหรอ โหเปิดมาติดครับแล้วชิบหายแล้วแบ็คเสียตำแหน่งไปครับ ตอนนี้โดนเขาจี้ขึ้นมาแล้วครับ อาเกโลโอ้โหยาดิ มันพลิ้วขนาดนี้วะ ใจเย็นดิครับ เอ้ย ยา เกือบโดนอีลิกเซนครับ ยังดีหลุดกรอบไปครับตึงแล้วครับนัดนี้ ตึง ใจเย็นดิครับ ใจเย็นใจเย็นนะครับเปิดมาแล้วครับมงเคลียร์ไปได้ครับ บอลมาคอเซ่ คอเซ่ส่งไปครับ ส่งไม่ถึงครับ มันเปลี่ยนแท็กติกได้ปะวะ น่าจะได้ครับจังหวะนี้ส่งไปครับมาโค้ร้อยหลุดแล้วครับ และจังหวะนี้เลวานดอฟสกี้เติมมาส่งมาแล้วก็ โอ้โหเอ้ย คิดว่าจะเรียบร้อยไปแล้วครับ ยิงช้าไปหน่อยครับคุกตัวแม่งโคตรเหนียว มา เปิดไปครับฟิลิปลาม บอลมาเข้าทางล็อบเบนครับโอ้โหล็อบเบนเอ้า ไอชิบหายไม่ได้ส่งให้ตัวนี้ ใจเย็นดิครับจะวิ่งอย่างเดียวเลยครับเอาไม่ออกด้วยออกไปแล้วครับ มา เอาชิบหาย ตัดบอลดิครับตัดบอล สวยครับ จังหวะนี้ส่งไปครับ ทำชิ่งครับแต่จังหวะนี้เปิดไปมาโคร้อย โอ้โหโอ้โหโดนต่อยหน้าอย่างนี้ไม่ฟาววะ โคตรเซ็ง โอกาสมีนะครับแต่แม่งยิงไม่ได้ครับ อ้าวโดนหลอกด้วยครับ จังหวะนี้ครับเรียบร้อยอ้าว อุตส่าห์ตัดบอลได้สวยครับ ชิบหายแล้วครับครึ่งแรกโดนนำไปก่อนครับ มา แก้ตัวกันครึ่งหลังครับ โอกาส โอกาสยิงมีตั้งหกครั้งครับเขาสี่ครั้งเข้ากรอบคนละสามครับ มาดูเกมครึ่งหลังกันครับ อันนี้เปลี่ยนตัววะ เฮ้ยฮวนกวาดาโดครับ ย้ายมาเชลซีนี่ยังแผงฤทธิ์ไม่ออกครับ มา จังใจเย็นแล้วครับต้องค่อยๆต่อบอลครับ ล็อบเบนส่งมาครับติดครับยังได้อยู่ครับโอ้โหทำไมส่งเบาขนาดนี้วะ ไอชิบหายสกัด เอ้ย ตัดบอลครับถือว่าทำได้ดีครับอ้าวแย่แล้วครับ ยังได้อยู่ครับ พอเล่นไปเล่นมาภาพมันก็ค่อนข้างจะไม่ไม่งงเท่าไหร่ครับ เอ้า โดนสไลด์จังหวะนี้ครับ มาเอาใหม่ครับ ส่งมาจังหวะนี้ครับ แล้วก็ยิงโอ้โห นึกว่าเข้าแล้วครับมาโคร้อยครับก้มหน้าก้มตายิงลูกนี้ครับ โอ้โหติดเซฟเหรอวะ แม่งเซฟได้ไงวะ โคตรเหนียวครับกุ๊กตัวเดี๋ยวซื้อไปใช้มั่งดีกว่าครับ ไม่ได้ดิ แม่งไม่เข้าครับ เอาจะมาวิ่งหย่อๆเลยวะ ใจเย็นดิครับ พาความอึดมาหมดแล้วมันส่งแน่เลยครับ ชิบหายแล้วครับแล้วก็ ทำไมมันนิ่มจังครับ สองศูนย์ ไปแล้วครับแม่งยิงตั้งนาน เซ็งเลยครับ นิ่ม เซ็งเลย ไปสบประมาทมันไว้เยอะครับ มา สงครามมันยังไม่จบครับ หลุดหลุดแล้วครับ จังหวะนี้ผมต้องใจเย็นเออเข้าแล้วครับแม่งเอ้ยนึกว่าจะไม่เข้าอีกครับเป็นอาเยนล็อบเบนครับเป็นเป็นง่อย เป็นง่อยโชว์ไปทีหนึ่งครับ จังหวะนี้เอ๊ะทำท่าอะไรวะ you can see me เหรอวะจอห์นซีน่า ไม่ใช่ครับ ยิงเข้าไปแล้วครับล็อบเบนครับ เกือบโอ้โหหน้าทิ่ม <laughs> ดูเดี๋ยวมาดูกันครับว่าล็อบเบนแม่งหน้าทิ่มครับ โคตรโคตรน่าเจ็บ มา ไล่มาแล้วครับ อย่ามาเลี้ยงใส่ดิวะเอ้ย มาสกัดได้แล้วครับ ต้องค่อยๆเซตบอลไปครับ เฮ้ยติดอีกแล้ว มา ส่งไปครับ มาโคร้อยปั่นซ้ายลูกนี้หลุดมาแล้วครับเลวานดอฟสกี้ แล้วก็ ไปเงยกดผิดตัวครับจะไปกดแบบ FIFA online สามครับ อ้าวแย่แล้วครับแย่แล้วครับ อย่านะเว้ยแล้วก็ ทำไมมันนิ่มจังวะ นี่ <laughs> บอกว่าใช้ขานี้ยิงโอ้โหจากที่จะตีเสมอได้ครับ โดนไปอีกเม็ดนึงเลย โอ้โหเขาค่อนข้างจะเล่นเก่งทีเดียวครับ นึกว่าจะเคี้ยวมงเคี้ยวหมูครับ มา สามก็ไม่หวั่นครับ เราต้องยิงคืนได้ครับ เล่นเกมรับนี่ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ครับ มา ส่งมาครับ เอ้ยทำไมส่งนี้วะ เควินเดอบราย มา จังหวะนี้ครับ โอ้โห เกือบ <laughs> แม่งเกือบเข้าเหมือนกันครับ กดผิดตัวครับ จะปั่นแม่งเสือกไปชิปเฉย มา จี้ทำไม ตัววิ่งแม่งปรับไม่ได้ครับ ผมชอบไปกดผิดเป็นวิ่งเหยาะๆครับ แล้วจังหวะนี้ชิปหายอีกแล้ว ยังสกัดได้อยู่ครับ ส่งมา แล้วก็จังหวะนี้กระชากไปครับ มาโคร้อย มาโคร้อยยังทำได้ดี จังหวะนี้ส่งไป ยิง เรียบร้อยครับ โอ้โห นาทีที่ แปดสิบห้า แล้วครับ วิ่งมาเก็บบอลอย่างรวดเร็วครับ ไม่ต้องดีใจครับ บอกให้เพื่อนวิ่งกลับครับ เป็นทางด้านของโทมัสมุลเลอร์ ขาแทบหัก ขาแทบแหกครับลูกนี้ มาโคร้อยจ่ายมาแตะหนึ่งจังหวะแล้วยิงครับ ทำได้ดีทีเดียวครับ แต่ก็ จะทันหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันครับ มาหนึ่งคะแนนก็มีค่า หนึ่งคะแนนก็เอา เอ้ย ไอชิบหายโดนอีกแล้ว ใจเย็น เอ้ย เอ้ย ไอเวลาแม่งดูตรงไหนวะ มา นาทีที่ แปดสิบแปด ในเกมแล้วครับ เวลาแม่งเดินเร็วด้วยครับ โอ้โห ชูมือล้ำหน้า จะวิ่งไปต่อยเหรอวะ น่าจะจบแล้วมั้งครับเกมนี้ครับ นาที เก้าสิบ แล้วครับ อย่า อย่าดีวะ ใจเย็น ใจเย็น หลุดมาอีกแล้ว บ้าบอคอแตกจริง ผมว่าไม่ทันแล้วว่ะ น่าจะแพ้ครับเกมนี้ เซ็งเลยครับ สองประตูต่อสามพลายแพ้ไปเลยครับ โดนฮาซาสองเมตร เอ้ยกุ๊กตัวแม่งโคตรเหนียวครับ ดูคะแนนยังไงวะ ขอดูคะแนน ยังไงวะ แบบว่า Man of the Match อะไรแบบนี้ครับ แม่งดูตรงไหนวะ ดูไม่ได้ครับ มาครับ ถ้ากำลังมองหา coin ในเกม FIFA World ครับ ก็ติดต่อกันได้ที่เพจ FIFA สิบห้า Thailand Coin ครับ ลิงก์อยู่ด้านล่าง ขอให้ได้ตัวแจ่มๆกันทุกคนเลยนะครับ ถ้ากำลังมองหาโค้ดเกมแท้ราคาถูกต้องร้าน The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผม ตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์ gaming ของแท้ราคาถูก สั่งง่ายสะดวกรวดเร็วทันใจ ร้านไอเดียดี ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผม มา เกมที่สองกันครับ เกมที่แล้วนี่ เซ็งเลยครับ โดนเขาเล่นดีกว่าครับ และทีมนี้ครับมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะ เฉยๆครับ เล่นโอ้โหเล่นมาแล้วตั้ง สามสิบ นัดอีกแล้วครับ เจอคนมีประสบการณ์แบบนี้ครับ เซ็งเลย มาดูเกมกันครับ มา เอ้า ชิบหาย มา แล้วจังหวะนี้ล็อบเบนล็อบ เอาได้เรียบร้อยครับ เกือบจะไม่ได้ครับ แต่ยังเบียดมาได้ครับ ล็อบเบนครับ เป็นง่อย <laughs> เป็นง่อยอย่างรวดเร็ว ช้าๆดิ ช้าๆดิ เพื่อนตามไม่ทัน อ้าวชิบหาย แล้วก็นำไปก่อนอย่างรวดเร็วครับ จากล็อบเบนครับ ดูครับ เหมือนเหมือนกับว่าจะไม่ได้แล้วครับ แต่ยังเบียดมาครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์อย่างรวดเร็วครับ อ้าว มา ใจเย็นดิครับ มองมาถึงมาโคร้อยครับ แล้วก็จังหวะนี้หลุดมาแล้วครับ แล้วก็จังหวะนี้ จะเหนือชั้นไปชงไปชิปครับ อดแดกไปครับ จังหวะนี้กอสเซ่ไม่มีโอกาสยิงครับ ตัดบอล อ้าว ตัดบอลได้ครับ ส่งมามุลเลอร์ ส่งมาที่ล็อบเบนครับ จังหวะนี้ล็อบเบน แล้วก็ ยิงติดพวกเดียวกันเองครับ ยิงติดมาโคลอยครับ <laughs> กลายเป็นลูกล้ำหน้า โคตรน่าเซ็ง อ้าว โดนหลอกครับ มา ตัดบอลได้ครับ โอ้โห โดนเตะคว่ำไปเลยครับ จังหวะนี้ครับ ปัน เซ็งเลยครับ เล่นสั้นจังหวะนี้เกือบตัดบอลได้ครับ บอลอยู่ที่กลางสนามจังหวะนี้ครับ ตัดได้แล้วครับ จังหวะนี้ส่งไปครับ ทำชิไม่ผ่านครับ อ้าว ยังตัดได้ครับ เสียบอลไป แมทธิวเมลตัดได้ครั้งครับ ส่งมาครับ อาเลวาดอฟกี้ ส่งไป เอ้า ยังได้อยู่ครับ จังหวะนี้ยิง แล้วก็เรียบร้อยครับ โรเบิร์ตเลวานดอฟกี้ครับ สองประตูต่อศูนย์แล้วครับ ทำไมเกมที่แล้วแม่ง ไม่ยิงงี้วะ อ้าววิ่ง ดูครับความคมครับ หรือว่าไอ้ครั้งที่แล้วนี่กุ๊กตัวแม่งเซฟชิบหายครับ หรือว่ายิงไม่ดีวะ ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ครั้งที่แล้วนี่กุ๊กตัวนี่แม่งโคตรเซฟ อ้าวส่งมาให้ทำไมวะ มา แทงมาจังหวะนี้ครับ บอลมาเข้าทางนอยเออร์ครับ คว้างเร็วไปครับ มุลเลอร์ มา เล่นกับเลวานดอฟสกี้ครับ เลวานดอฟสกี้เห็นเพื่อนแล้วครับ และส่งไป เอ้า ได้เฉย เปิดกลับมา และจังหวะนี้ลบเบน ยิง เรียบร้อยครับ นิ่มๆไปครับ แล้วก็จังหวะนี้ลบเบน เอ้ย ใจเย็นดิ ใจเย็น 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 เปลี่ยนท่าไงวะ กดท่าดีใจไม่ค่อยเป็นครับ กดมั่วๆไปครับ นี่วิ่งมาถึงกลางสนามเลยเหรอวะ จังหวะนี้ อ้าว กำลังจะดูภาพช้าเลยครับ ไม่เป็นไรครับ สามศูนย์ ไปแล้วครับ มา ล็อบเบนครับ ล็อบเบนเปิดไปครับ มาโคร้อย มาโคร้อยเอาบอลลงครับ จังหวะนี้มาโคร้อยยิงแล้วก็ยังเซฟไว้ได้ครับ เฮ้ย กดปั่นแม่งกดตัวไหนวะ ลืมอีกแล้วอ่ะ ต้องลอง ต้องลองอีกแล้วครับ แต่ว่ายังดีที่ว่าช่วงนี้แม่งไม่แหลกเท่าไหร่ครับ ไม่แหลกเลยแหละครับ เล่นลื่นทีเดียวครับ มุลเลอร์ยิงแล้วก็ยังเซฟได้ครับ ใครวะ เหนียวอีกแล้วเหรอ วันเดฟเฟลเลอร์แน่เลยครับ ใช่ปะเห็นชื่อข้างหลัง บินเซฟลูกนี้ครับ แต่มุมจังหวะนี้แล้วก็มงไม่ได้ครับ มาริโอโกเมส โห มัน มันหมดความอึดแล้วครับ แบบนี้ก็แย่งบอลสบายครับ จังหวะนี้เปิดไป เล่นกับเพื่อน ไม่ผ่านครับ จังหวะนี้ตัดบอลได้ครับ มา เดบราย ส่งมา เลวานดอฟ อ้าว ยังได้อยู่ครับ มุลเลอร์จัดยิงไกล ติดบล็อกครับ อ้าว ชิบหายแม่งมาอีกแล้วครับ สกัดบอลครับ กองหน้าเขาไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ ทำให้รับมือได้ไม่ยากเยอะ เอ้า หมดครึ่งแรกไปเลยครับ ด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อหนึ่งครับ เอ้ย สามเองดีกว่า พูดมั่วไปหมดเลยครับ มาดูเกมครึ่งหลังกันต่อเลยครับ มา จังหวะนี้ตัดบอลได้แล้วครับ มาโคร้อยครับ มาโคร้อยโชว์ทักษะครับ หมุนสองทีนี้หลบมาเลยครับ ทำได้ไงไม่รู้ครับ ไอชิบหายกดผิดตัว เอ้า ยังเข้าแล้ว จังหวะสุดท้ายครับ ตกม้าตายครับ กล้องแม่งซูมไปไหนวะ เซ็งเลยครับ อุตส่าห์หมุนมาอย่างสวย มา อ้าว มีนิ่ง มีนิ่ง จังหวะนี้ครับ ยังเซตบอลอยู่ที่แดนหลังครับ ตั้ง เกือบตัดได้ครับ ต้องรอให้เขา นิดเดียวครับ มา เฮ้ย เฮ้ย อย่า อุ้ย ยิงโคตรคม เกือบเข้าครับ มา มุลเลอร์มันหมดอึดแล้วครับ จังหวะนี้อะไรครับ ฟรีคิกเหรอวะ โคตรน่าเซ็ง เอาไงครับจะยิงเลยหรือเปล่าครับ อึ๊บเฮ้ยนึกว่าเข้าครับ จังหวะนี้ต้องเล่นสั้นครับ มา อาราบ้าส่งมาครับมุลเลอร์ เลวานดอฟกี้ดักได้ครับ ไม่ใช่ดักได้ดิโดนดักครับ ต้องส่งเร็วครับ จังหวะนี้ล็อบเบน ล็อบเบนสับหนึ่งทีเอาหลุดมาอีกแล้วครับจังหวะนี้ล็อบเบนล็อบเบนหลุดมาแล้วก็จังหวะนี้ชิปโออดแดกแล้วครับซ้ำลูกนี้ไม่เข้าครับ เฮ้ยทำเป็นเล่นน่ะ จังหวะนี้ครับ เป็นบอลของทาง เขาชื่ออะไรวะมาครับ ส่งมาครับมุลเลอร์จัดจะจัดยิงไกลนี่แม่งแบบ ช้าไปหน่อยครับ มา เดอะบลายครับ เดอะบลายเดอะบลายหลบหลบมาได้ดี ร้อยวิ่งแล้วครับจังหวะนี้ปันโอ้ ทำไมมันชอบยิงโดนพวกเดียวเองวะ ใช่ปะ ร้อยยิงโดน อ๋อไม่ใช่ครับกองหลังเขาบล็อกได้ครับ นึกว่าแม่งยิงโดนพวกเดียวกันเองครับ อุ๊ยโดนพลิกทีเดียวหลงเลยครับยังตัดได้ครับ โทมัสมุลเลอร์จังหวะนี้ได้ยิงไกลแล้วครับแล้วก็โอ้โหยังเซฟไว้ได้ครับ โคตรเหนียวเหมือนกันครับวาเดเฟลเลอร์ครับยิงบอลฮุกแล้วครับยังกระโดดตบเป็นวอลเล่เลยครับ จังหวะนี้เปิดมาครับ แล้วก็โอ้โหเลยไปหมดครับ สามศูนย์ แล้วครับสกอร์ครึ่งหลังค่อนข้างจะนิ่งครับ มา ใจเย็นดิวะ ตัดบอลครับ จังหวะนี้ครับเขาทำเกมขึ้นมาแล้วครับ อาราบ้าครับเบียดได้สวยครับ จังหวะนี้ครับอาราบ้าครับครองบอลไว้อยู่ครับ ส่งมาครับ จังหวะนี้เปิดไปครับมาโคร้อยหลุดเลยครับ ต้องปั่นครับจังหวะนี้ปั่นแล้วก็เรียบร้อยครับ ทำได้สวยครับแล้วก็สำหรับคนที่ถามว่าปั่นยังไงครับต้องบอกก่อนเลยครับว่า กดอะไรวะ อาร์ บี ครับ กด อาร์ บี ในการปั่นครับ เดี๋ยวผมลืมอีกครับหลายๆคนมาถามครับ ดูมุมนี้ครับ ปั่นครับบอลนี้โค้งเข้าเสาไกลไปอย่างสวยงามครับ สี่ประตูต่อศูนย์ครับโฟนิวไปแล้วครับ แล้วก็จังหวะนี้เขาเปิดมาครับ ได้บอลแล้วครับ จังหวะนี้ครับทักษะครับเรียบร้อยครับหลบมาได้สวยครับเลวานดอฟสกี้จังหวะนี้ต้องชิปให้เข้าครับ และจังหวะนี้เลวานดอฟสกี้ชิปเรียบร้อยครับ โคตรหน้าเหนือ โคตรหน้าเหนือ จังหวะนี้ครับเอาเป็นท่าแบบเจ๋งๆดิโอ้โหไม่เจ๋งเลยครับ แล้วจังหวะนี้เรียกว่าด็อกกี้ชิปโคตรหน้าเหนือ ทำไปได้ครับ เจอเจอกับทีมที่แม่งตัวอ่อนกว่านี่แม่งทำเป็นเก่งครับ ซีอาร์ ห้าห้าบวกครับ ปากดีนี่ที่หนึ่งครับ <laughs> ปากดีนี่ที่หนึ่ง เฮ้ยใจเย็นดิครับ เอ้า จังหวะนี้ได้อยู่ครับ ทีมเขานี่ผมดูแล้วนะมันเหมือนกับว่า เขาไม่ได้เช็คหรือเปล่าครับว่าทีมเขามันไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่ครับอ้าวยังได้อยู่ครับอ้าว เฮ้ย เลี้ยงชนกันเองให้ล้ำหน้าเล่น บ้าบอจริงๆนาทีเก้าสิบแล้วเหรอวะ ขออีกสักเม็ดครับปิดกล่องครับ จังหวะนี้ครับไม่น่าจะได้แล้วมั้งครับ อ่ะ จบเกมครับด้วยสกอร์ห้าประตูต่อศูนย์ครับเอ้ยดีใจอะไรวะขึ้นดิวิชั่นแล้วเหรอครับ ขึ้นดิวิชั่นหรือเปล่าวะแม่งดีใจกันยังกันได้แชมป์ครับ อ๋อขึ้นดิวิชั่นแล้วครับตอนนี้เราไปสู่ดิวิชั่นที่เก้าแล้วครับ งั้นก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เป็นประมาณเท่านี้ก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวไว้เราเจอกันคลิปหน้าครับ และถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ครับหรือจะติดต่อซื้อของซื้อ coin ซื้อจอยในเกมซื้ออะไรครับลิงก์ก็อยู่ด้านล่างครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับ เอาไว้เราเจอกันคลิปหน้าครับ แล้วเจอกันครับ